รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อ้าว
เย้ เย้เย้เย้ เย้ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
อ้าว
KPN Live เอ้ย
KPN Live สด แสบ ซี๊ด ติดขอบจอ
ติดขอบจอ ผม
สุดยอดมาก
วันนี้ วันนี้อยู่กับเพิร์ทนะครับ
ใช่
ครับ
แล้วก็พี่หมิว
อ๋อแน่นอน
ครับ
ครับเราก็หมดแล้ว
อ่ะโอเคโอเคนั่งลงไม่วันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวดิ ครับแล้วก็อยู่กับกู๊ดด้วยค่รับ
ใช
ใช่คือตอนนั้นให้ไปเป็นพิธีกรภาคสนามมาแล้ว
ใช่
วันนี้นางติดใจ
ถูกต้องอ่ะนั่ง
ใช่
นางเลยอยากมาลองออกสด
ครับผม
นั่ง
ไม่เพราะวันนั้นมีคนอู้งาน
ดูบ้าง ใคร
สองคนเนี้ย
ใคร
จริงเหรอ
อู้งานไม่ยอมไปทำงานครับก็เลย
โอ๊ยขอโทษ
ให้เราอยู่ตรงนั้นพอดี
งั้นปล่อยเขาทำคนเดียวเลยไหมวันนี้ไป
ไป
ตลอดทั้งอาทิตย์นี้นะครับคุณจะเจอกับกู๊ดนะฮะ
ตายอะโกดอะ
เอาด้วย เอาด้วยนะ
ครับผม
ก็จะบอกว่าวันนี้เราก็ได้รับเชิญนะคะเป็นฝั่งทีมสีน้ำเงินบ้าง
ครับ
ครับ
ใช่เลย
เมื่อวานเนี่ยเป็นตัวแม่ฝั่งทีมสีแดงเพียวคราวนี้เนี่ยตัวพ่อสีน้ำเงินเนี่ยเขาก็มาทวงบัลลังก์ความเท่ความเก๋บ้างนั่นก็คือกู๊ด KPN นั่นเอง
ถูกต้อง ครับผม
วันนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของนักร้องหนุ่มสาวเสียงดีลีลาเด็ดจาก KPN Award ครั้งที่ 23 The Battle Series นั่นเอง
ใช่เลยครับแล้วก็เรื่องไหนที่แบบเราอยากรู้แต่ว่าคุณไม่กล้าถามอย่างเงี้ยเราจะถามให้หมดเลย
ครับ
ใช่แล้วนะคะหรืออะไรที่แบบว่าคุณแบบว่าคิดว่าไปดูที่อื่นนะคะดูไม่ได้
อือฮึ
ในนี้ KPN Live สดแซ่บซีของเรามีให้ดูอย่างแน่นอนสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มแบบนี้เจอกันได้ค่ะแล้วก็ใครที่อยากจะเขาเรียกว่ามาร่วมแชทกับเรานะคะวันนี้นอกจากแชทแล้วเนี่ยเรายังแจกนี่เลยค่ะกู๊ดค่ะอะไร
มีแน่นอน ครับผม ใช่เลย
ครับ
คะ
SMS ครับวันนี้
เราจะแจกอัลบั้มครับ KPN Together ครับก็จะรวมเพลงที่เพราะมากๆนะครับสำหรับ2รุ่นแรกเนาะก็คือปี
ใช่
2010 แล้วก็รุ่นของพี่บี้ของเราเอง
ก็คือรุ่นพี่เพียวและรุ่นพี่บี้นะครับเต็มเลยมีเพลงเต็มเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วเพียงแค่ส่ง
ครับ เพียงแค่วันนี้ส่ง SMS มานะครับพิมพ์ KPN นะครับเว้นวรรคเลยตามด้วย
ค่ะ
เป็นเว็บครับ
ข้อความนะครับส่งมาที่ 4806789 นะครับวันนี้เลยห
ใช่แล้วนะคะใครส่งมาก็ได้ไปเลย
รือว่าใครไปสามารถพูดคุยทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Twitter นะครับ
ที่ Pop Live TV นั่นเองนะ
ครับ ครับ
ครับผม
คะ อ่ะโอเคเห็นบอกว่าวันนี้ จะมีอะไรให้เราดู
อ๋อ นี่ได้ดูป่ะวันเสาร์ที่ผ่านมาเทปแรกเขา on air
เขาบอกว่ามันแซ่บมากขนาดที่เรียกว่าคุณกรณ์อ่ะโพสต์เลยว่าขอโทษนะที่มันแรงเกินไปอาทิตย์หน้าแรงกว่านี้
นะงั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนที่เขาแบบมารับสมัครกันไหมแบบ
อยากดูมาก
มา
คราวนี้เขาเป็นยังไงคราวนี้เขาแบบยังไง
คราวนี้เขาให้เลือกเลยว่าเราจะไปสมัครสีน้ำเงินหรือสีแดง
คือหมายถึงว่าไม่ได้กำหนดว่าเฮ้ยน้องหน้าอย่างนี้น้องไปน้ำเงินนะน้องอย่างนี้น้องไปแดง
ไม่ใช่เลือก
คืออันดับแรกคือน้องต้องรู้ตัวก่อนว่าเราเสียงดีหรือหน้าเด้ง
เฮ้ยอย่างนั้นเหรอ
หน้าเด้งไปสีน้ำเงินเสียงดีสีแดง
อย่างพี่หมิวอย่างเงี้ย
พี่ไปน้ำเงิน
ได้พี่หมิวสีน้ำเงินแน่นอนแล้วเขาก็บอกว่าน้องคะผิดห้องค่ะเดี๋ยวเจอสีแดง
นะเขามีไล่นะ
นี่ๆอันนี้คือความจริงเพราะว่าบางคนอ่ะอาจจะหลงว่าแบบ
ไม่เขามีไล่อย่างนี้จริง ว่าเราหน้าตาดี
คิดว่าเราหน้าตาดีแต่จริงแล้วเราอาจจะเสียงดีก็ได้ น้องเหมาะกับห้องเสียงมากกว่า
เฮ้ย
อันนี้มีการคัดกรองกันต้องไปดู
เฮ้ยพี่อยากดูแล้ว
ไปดูบรรยากาศกันเลยครับ
มีแบ่งทีมด้วยเหรอพี่ ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ย เราผมต้องอยู่ทีมไหน
การประกวดที่มีการแบ่งทีมก็ไม่เคยเห็นนะครับเคยเห็นที่นี่ที่แรกก็รู้สึกว่า แปลกใหม่ดี
คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะแบบให้เราเลือกได้เลยว่าเราอยากจะอยู่ทีมไหน
ผมเลือกสีแดงครับเพราะว่าผมอยากเป็นนักร้องครับผมไม่ได้อยากเป็นดาราหรือนายแบบครับ
ลงสมัครสีน้ำเงินค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าสีน้ำเงินมันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างค่ะนอกจากร้อง
สำหรับปีนี้ผู้เข้าประกวดสามารถเลือกทีมด้วยตัวเองตั้งแต่การรับสมัครครับ
สมัครสีอะไรคะ
มีเลือกสีด้วยเหรอครับผม
ใช่ค่ะมีสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงสีแดงก็จะเป็น
หลายคนแบบผู้เข้าแข่งขันแบบผู้ที่มาสมัครหลายคนแบบยังงงอยู่แบบมาถึงเฮ้ย
ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว
ไม่เลือกด้วยเหรอแบบ ตกลงเราหน้าตาดี
อ่ะแล้วอย่างปีที่แล้วนี้มีไหม
ปีที่แล้วไม่มี
ปีที่แล้วคือเขาจะไปเลือกให้ข้างในนะ
อ๋อจริงเหรอเฮ้ยอย่างนี้เราว่าเจ๋งนะเราว่าปีนี้ดุเดือดเผ็ดมันจริง
ตรงบอกเลยว่ามันต้องตรงแล้วก็ชัดเจนตั้งแต่การรับสมัคร
ๆอ่ะแล้วอย่างนี้พี่ถามกูหน่อยกูว่าอย่างพี่เนี่ยพี่พูดเลยนะแบบพูดพี่ตรงๆ
ครับ
ว่าพี่เนี่ยควรจะเป็นแบบแดงเสียงร้องหรือน้ำเงิน performance แบบแนว
คือ ผมว่านะ
คือผมว่า
พี่อย่าสมัครเลย
ไม่มาพูดเงี้ย
คือเมื่อกี้เราก็พูดชัดเจนแล้วอะ
ว่าอะไรกูด
ว่าอย่าสมัคร
ว่าพี่หมิวควรจะต้องสมัครสีแดง เพราะว่าพี่หมิวเนี่ยมีพลังเสียง
ทรงพลัง
สุดยอดเมื่อกี้นี่ขึ้นโน้ตหลอดไฟแตกเลยนะ
ใช่ จริง
สุดยอดมากเสียงสูง
เสียงสูงเสียงสูง
แต่ไปสีน้ำเงินก็ได้
ยังไงคะตรงไหนที่พี่ควรจะได้
พี่ ลีลา นี่คือลีลาที่ดีของคนผู้แข่งขันสีน้ำเงิน
ใช่ไหมมันเป็นเรื่องของ movement
ใช่ แต่ว่าคนโหวตหรือไม่โหวตนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ใช่นะ เพราะว่าในเวลาเราแบ่งเนี้ยแบ่งให้ชัดเจนว่าหน้าตาหรือเสียงไปเลยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคนด้วยว่าเขาจะชอบแบบไหน
ถูกต้อง
เราลองไปดูกันบ้างไหมว่าคนเขาแบบ
คิดไง
มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง
ดูกันหน่อยก็ได้เป็นไทยวิทยาทานเนาะ
วิทยาทาน
นะเดี๋ยวไปดูกัน
มาค่ะ
ว่าคนเขาคิดยังไงกันบ้าง
เออคิดยังไงเนาะพี่ว่าคนไม่น่าคิดอะไรมากอ่ะ
อันนี้เราจะไปถามคนทั่วไปเลย
อ๋อบุคคลทั่วไปบ้างประชาชนประชาชีเนาะ
ใช่เลยครับผม
ลองไปดูเนาะ
ระหว่างหน้าตากับเสียงห้องขอเสียงห้องดีกว่า
ค่านิยมคนเรามักจะมองที่หน้าตาเป็นอันดับแรกเนาะ
เสียงมันทำให้เราได้จดจำไปตลอดนะครับ
เพราะหน้าตามันเปลี่ยนแปลงได้แต่เสียงร้อยมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะ
เสียงร้องนี่มันไปเรียนต่างหากก็ได้แต่ว่าหน้าตาเนี่ยมันคือสำคัญอีหลี
ต้องการหล่อๆแล้วแบบหนูชอบ
อีที่พวกหน้าตาดีในปัจจุบันเนี้ยมันก็ศัลยกรรมมาทั้งนั้นแหละ
ไม่รู้สิก็ชอบหน้าตากับเสียงดีแต่แบบว่าหน้าตาผีก็ไม่ไหวอะค่ะ
เสียงดีที่สุดครับชอบหน้าตาให้เสียงมากอดครับผม
ชอบหล่อๆชอบเสียงดี
ต้องหน้าตาสิคะไปที่ส่วนมากก็หน้าตาดีทั้งนั้นนะที่ได้ค่ะพี่
หน้าดีแต่แบบร้องเสียงหมาหอนมันก็แบบใช้ไม่ได้เรื่องใครจะไปอยากฟังอ่ะ
นักร้องที่ดีมีคุณภาพจะต้องมีเสียงร้องที่ดีมากกว่าหน้าตา
ก็มันเป็นรายการประกวดร้องเพลงค่ะพี่ก็เลยต้องเสียงร้องค่ะ
จากส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าเสียงนะ
ซึ่งพี่ว่าส่วนใหญ่เป็นแม่ค้า
ท่านว่าหน้าตาดีก็ต้องหน้าตาดีนะ
หน้าตาดี
ว่าหน้าตาดีนี่มันทำกันได้แต่เสียงมันทำกันไม่ได้
เสียงห้อง
เสียงห้อง
แต่เดี๋ยวนี้ผ่าตัดกล่องเสียงได้นะ
เฮ้ย
นี่ไงคนป่วยก็เสียงแบบขึ้นจมูกหน่อยก็ถือว่าเปลี่ยนได้นะ
จริงๆเสียงนาสิกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เรื่องร้องเพลงจริงเขามีการ เขาสามารถเรียนได้พัฒนาได้แต่เรื่องหน้าตา
หน้าตาก็ศัลยกรรมได้
คือเดี๋ยวก่อนอย่า
ยังไง
ผมแอนตี้ศัลยกรรม
ทำไม
อย่าพูดเรื่องศัลยกรรม
จริงแล้วเมื่อกี้กูไปทำอะไรมานะที่บอกพี่
ไม่ได้ทำอะไรเลยผมแค่ดื่มน้ำเยอะๆกลางคืนแล้วหน้าก็จะยกขึ้น
อ๋ออย่างนั้นโอ้ยคนดื่มน้ำทั้งประเทศอ่ะจริงๆ
มันก็ยากอยู่ที่สีแดงว่าจะกลับมาชนะหรือเปล่าเพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
เขาบอกว่าน้ำเงินกินไปหลายปีแล้วนะ
ใช่ไหม
ครับมาดูกันว่าปีนี้จะเป็นปีที่4หรือเปล่า
ใช่จริงๆซึ่งจะบอกว่าคะแนนโหวตเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆ 70% เลยของคะแนนทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ รักใครชอบใครนะคะก็อย่าลืมโหวตกันมาค่ะที่ไหนเอ่ย
พิมพ์ KPN ครับ ตามด้วยหมายเลขที่ชื่นชอบเลยไม่ว่าจะเป็น
ครับ
1 2 3 4 5 7 8 9 10นะแล้วส่งมาที่ 4111955 ครับผม
ครับผม
โอเคนะคะเอาเป็นว่าช่วงหน้าเนี่ย KPN LIVE ของเรานะคะก็จะมีรุ่นพี่จากสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นแชมป์ KPN นะคะครั้งที่ 21 เนี่ยมาเยือนเวทีของเราด้วย
ครับ
ลีลาเขาจะสดแซ่บขนาดไหน ติดตามให้ดีกับรายการ KPN LIVE
สด
แซ่บ
ซีดติดขอบจอ
ติดก้นติดก้น
เจอกันครับ
Give it to me, girl, you know what it do. Girl, give it to me. I got something brand new. Girl, give it to me. I put it all.